สัสดีค่ะมีรถสวยหรูหลาหน้าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะทำได้ขอดเครื่อง EL, ยนต์อง 00EL เกียวต่อปี2017ค่ะคันนี้ได้แบบลายสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะท็อปสุดมีเนวิเกเตอร์พร้อมเลยนะคะด้านไหนก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ Airbag ABS ก e BS, ุญแจีโม วงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะจอเนวิเกเตอร์กล้องสองถอยแอร์ระบบดิจิตอลค่ะลายไม้รอบคันเลยนะคะราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่4 3 9 0 0 0บาทเท่านั้นค่ะประวัติีฟีดาผ่อนสบายเดือนละ8,000กว่าบาทนะคะคันนี้ขอทานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่สื้อรถคัีได้นะคะขอยที่ห้อ16,000บาทขึ้นไปก็สุดรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะมีอร์ตอนหลังนะคะ ก็สวยดูลามากๆเลยค่ะขับดีมากๆเลยนะคะสภาพดีค่ะสเกิร์รอบคันเครื่องยนต์ v t e c นะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะรถสีดามภายในสีคีมมันตัดกันมากเลยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะออกรถใหมย่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะน่าใช้สุดๆเลยค่ะสำหรับรุคันนี้นะคะดูลามากๆเลยค่ะ4 290 0 0บาทเท่านั้นค่ะฟีดาไปเลยนะคะ นะคะเ่ยนต์สังซูซูนี่อาวเกียร์โตปี2011ค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 50 50 858ติดต่อแอมค่ะ